ลึกซึ้ง วันเวลาที่เปลี่ยนไปฤดูที่เปลี่ยนไปย่อมมีความหลังความหวังให้เราเสมอ ต้องขอขอบคุณเสียงเพราะๆจากทีมบุคลากรทางการแพทย์ที่มาช่วยร้องเพลงนี้อย่างอบอุ่นนะครับ ขอบคุณนักศึกษาแพทย์และอาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ นอกจากจะเก่ง เป็นหมอ แล้วยังร้องเพลงเพราะด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณ ศิริราชมูลนิธิ เทพผดุงพรมะพร้าวอำพลฟู้ดสุขภาพดีทุกความอร่อย ผู้สนับสนุนทุกท่าน และบริษัททีวีธันเดอร์จำกัดมหาชนที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ รายได้ทั้งหมดอย่างที่ทราบกันไปแล้วนะ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยมอบให้กับศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราช เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งต้องการความช่วยเหลือต้องการความรู้ความสามารถของทีมคณะแพทย์อีกมากมาย เพื่อให้เขาเหล่านั้น มีความสุขอาจจะไม่สามารถ ดูแลกลับขึ้นมาเหมือนเดิมได้ แต่ก็ยังมีความสุขในระยะสุดท้าย อีกอันหนึ่งก็คือศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก ศิริราชกาญจนานะครับ เพื่อช่วยสร้างอาคารหอผู้ป่วยในนะครับ ซึ่ง อย่างที่เราทราบกันนะครับ การสาธารณสุขเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอสำหรับผู้เจ็บป่วยนะครับ ขอขอบคุณพิเศษสำหรับศิลปินทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้ พี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์ครับ พี่ก้องสหรัฐครับ น้องเบนชลาทิศ น้องลุลา พี่ป๊อบปองกูล น้องอลิส พี่บอย Peacemaker นี่สร้างความสนุกให้อย่างมากแล้วสุดท้ายนะครับ พี่ทอม อิศรา
ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณอย่างมากครับ
ขอขอบคุณทีมแดนเซอร์ ขอบคุณวงดนตรี นะครับ ทั้งทีม rhythm เครื่องสายต่างๆ เครื่องเป่า และก็คอรัส และ music director คุณยอมทิวทองเอ
และที่สำคัญเลยนะครับ คอนเสิร์ตวันนี้คงจะไม่สวยงาม เท่ากับอย่างที่เราเห็นนี่นะครับ ถ้าขาด คุณผู้ชมทุกคนวันนี้ขอบคุณมากครับ
และผมหวังว่าไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังเจอเรื่องราวที่ไม่เป็นใจ ขอให้พลังงานที่ดีที่มีความสุขในวันนี้ส่งไปถึงทุกๆคนนะครับ และถ้าต้องการพลังรัก พวกเราจะกลับมาใหม่ กับคอนเสิร์ต The Magic Moment ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่สดใสร่าเริง และมีความสุขมากๆ พร้อมๆไปกับพวกเรา พร้อมๆไปกับเสียงเพลงพวกเรา ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ